เฮ้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Next-Gen Motor ช่องที่พาคุณไปสู่โลกของยนตรกรรมอนาคต อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ เทคโนโลยีสุดล้ำ และนวัตกรรมยานยนต์จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Tesla Cybertruck Sedan รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด จาก Tesla ที่เรียกได้ว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการรถยนต์ไฟฟ้าอีกครั้ง Cybertruck Sedan 2026 เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความดุดันของดีไซน์ Cybertruck รุ่นดั้งเดิม และความหรูหราสไตล์รถซีดานที่หลายคนรอคอย ดีไซน์ภายนอกของรุ่นนี้ยังคงไว้ซึ่งความแปลกใหม่ และดึงดูดสายตาโครงสร้างที่เน้นเหลี่ยมมุม และวัสดุที่ใช้ยังคงเป็นเหล็กกล้ารีดเย็นสุดแข็งแกร่งแบบ Ultra Hard 30X Stainless Steel ที่สามารถทนแรงกระแทก และรอยขีดข่วนได้ดีเยี่ยมไฟหน้าแบบเลดที่มีดีไซน์ เป็นเส้นยาวตลอดแนวด้านหน้าให้ความรู้สึกโมเดิร์นล้ำยุคล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วที่ออกแบบมา เฉพาะสำหรับรุ่นนี้ทำให้ดูสปอร์ตและดุดันยิ่งขึ้น ในด้านภายในห้องโดยสาร Tesla Cybertruck Sedan 2026 ยังคงยึดแนวคิดมินิมอลดีไซน์อย่างเต็มรูปแบบคอนโซลกลางขนาดใหญ่ พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 17 นิ้วที่รองรับการใช้งานหลายแอปพลิเคชัน ในเวลาเดียวกันเบาะหนังวีแกนแบบพรีเมียม ให้สัมผัสนุ่มสบายเบาะนั่งด้านหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของการตกแต่งด้วยแสง Ambient Light ปรับระดับได้หลาย โทนช่วยสร้างบรรยากาศทันสมัย และผ่อนคลายขณะเดินทาง ระบบขับเคลื่อนของรุ่นนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวแบบ Tri Motor All Wheel Drive ที่ให้กำลังแรงม้ารวมกว่า 1,000 แรงม้าอัตรา เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาไม่ถึง 2.9 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถซีดานที่มีขนาดและน้ำหนักเท่านี้ระบบช่วงล่าง Adaptive Air Suspension สามารถปรับความสูงของตัวรถได้ตามสภาพถนนและการขับขี่เพิ่มความนุ่มนวลและความมั่นใจในการควบคุม ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยเทสลายังคงเป็นผู้นำด้วยระบบ Autopilot รุ่นใหม่ล่าสุด ที่สามารถวิเคราะห์เส้นทางสภาพจราจร และคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ด้วยยกล้อรอบคันถึง 12 ตัวเซ็นเซอร์ระดาว และระบบเรดาร์แบบ 360 องศา พร้อมระบบป้องกันการชนอัตโนมัติการเตือนเมื่อเปลี่ยนเลนระบบช่วยจอดอัจฉริยะและฟีเจอร์ Smart Summon ที่ช่วยให้รถเคลื่อนตัวมาหาเจ้าของได้เองเมื่ออยู่ในบริเวณใกล้เคียง ด้านแบตเตอรี่ของ Cybertruck Sedan 2026 ใช้เทคโนโลยีใหม่แบบ 4680 Cells ที่เพิ่มความจุและลดน้ำหนัก ทำให้สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดกว่า 800 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และรองรับการชาร์จเร็วแบบ Supercharging V4 ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 18 นาทีนับว่าเหมาะสำหรับการเดินทางไกล และการใช้งานในชีวิตประจำวัน Tesla Cybertruck Sedan รุ่นนี้ยังเน้นเรื่องความยั่งยืน โดยใช้วัสดุรีไซเคิลในหลายส่วนของตัวรถ และมีซอฟต์แวร์ที่สามารถอัปเดตได้ผ่านระบบ OTA หรือ Over the Air ทำให้เจ้าของรถได้รับฟีเจอร์ใหม่ และการปรับปรุงประสิทธิภาพอยู่เสมอ ในภาพรวมแล้ว Tesla Cybertruck Sedan 2026 คือรถยนต์ไฟฟ้าที่มีครบทั้งดีไซน์ที่แตกต่างประสิทธิภาพอันน่าทึ่งและเทคโนโลยีสุดล้ำที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลหากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่แตกต่างไม่ซ้ำใครมีสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์พร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะที่ช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น รุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่